สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
พระบรมราชโองการ ประกาศ เรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้าและฝ่ายในจำนวนสี่คนดังนี้ ตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า หนึ่ง ร้อยตรีวิรัต จันทร์รุณ สอง นายบังเอิญ จุ้ยมิน ตติยะจุลจอมเกล้าฝ่ายใน หนึ่ง นางขันเงินจอมม้อย สอง นางพิทยาสารมิตร ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบัน